จัดอันดับ 5 ข่าวร้อนประจำสัปดาห์กับข่าวห้ามพลาด EP ที่ 33 ว่าด้วยเรื่องรักของคนบันเทิงที่พาเหรดกันลดสถานะพร้อมกันถึง 4 คู่ แต่ก่อนอื่นไปเริ่มต้นที่เรื่องราวดีๆของเจ้าหญิงในวงการบันเทิงในอันดับ 5 กับเสียงชื่นชมที่มีต่อแอนทองประสมที่ยื่นมือช่วยเหลือเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง หลังเพิ่งรับซื้อมังคุดที่ราคาตกสุดขีดจำนวน 3 ตันจากชาวสวนในจังหวัดนครศรีธรรมราช เหมากะหล่ำปลีอีก 6.9 ตันจากอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ราคาตกเหลือโลละ 2 บาท ไปแจกจ่ายตามโรงเรียนและวัดแถวนั้นแล้ว ล่าสุดยังควักเงินช่วยชาวนาเหมาข้าวเปลือก 2 ตันนำไปสีก่อนนำมาให้ประชาชนที่กำลังเดือดร้อนในกรุงเทพเพื่อให้กำลังใจกระดูกสันหลังของชาติ เรียกว่านี่แทบจะไม่ใช่ดารา แต่ว่าเป็นนางฟ้าของเกษตรกรไปแล้ว ไปที่เรื่องหัวใจของเหล่าซุปตากับอันดับ 4 เมื่อนางเอกสาวมินพีชญาส่อแววโสดเพราะไร้รูปคู่โอ๊ตพิทักษ์แฟนหนุ่มมาหลายเดือนแล้ว โดยภาพหวานล่าสุดที่อยู่ด้วยกันใน IG คือการอวยพรในวันเกิดของสาวมินเมื่อปลายเดือนเมษาแต่เมื่อมาถึงวันเกิดของฝ่ายชายเดือนกรกฎาคมกลับไร้ซึ่งการอวยพรใดๆก่อนจะตามมาด้วยการตอกย้ำที่ค่อนข้างชัดเมื่อมินโพสต์ภาพด้วยสีหน้าสดใสพร้อมแคปชั่นใครโสดยกมือขึ้น จากนั้นฝ่ายชายก็ปาคำคมเป็นภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุผลใช้ชีวิตรักมันและเรียนรู้จากมัน จนแทบจะชัดเจนแล้วว่าความรัก 5 ปีของทั้งคู่อาจถึงทางตัน แต่ถึงอย่างนั้นต้องรอฟังชัดๆจากปากเจ้าตัวอีกที อันดับ 3 กับคู่ของปุ๊กลุกฝนทิพย์และไมค์ภัทรเดชที่แม้จะไม่เคยระบุสถานะแฟนแบบเต็มปากแต่จากที่เราเห็นอยู่ก็คือใช่ ซึ่งล่าสุดฝ่ายหญิงกลับเปิดใจผ่านรายการกับวูดดี้วุฒิธรว่าความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมแล้ว และเธอเองเป็นฝ่ายเอ่ยปากลดสถานะเหลือแค่เพื่อนสนิท เพราะชีวิตเปลี่ยนไปมากหลังจากแม่ล้มป่วยได้ 2 เดือน กลายเป็นความเครียดจนไม่สามารถมีความสุขได้เลย และไม่อยากให้อีกฝ่ายต้องมาทนทุกข์ไปด้วย ขณะที่ไมค์เองก็ยอมรับการตัดสินใจ แต่ยังไงก็ยังยืนยันว่าพร้อมอยู่เคียงข้างกันเสมอ อันดับ 2 นี่ก็ปลดล็อกจากคำว่าสามีภรรยาเหลือเพียงสถานะเพื่อนรักอย่างชัดเจนแล้ว กับคู่ของนิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้าวิเชียรหลังเกิดข่าวลือมานานหลายเดือนและใช้เวลาปรับจูนกันมาพอสมควร เมื่อฝ่ายหญิงประกาศปิดฉากรัก 11 ปีอย่างเป็นทางการผ่าน IG confirm ไม่มีเรื่องมือที่ 3 ย้ำเรารักกันแต่ความรักมันไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าคนสองคนจะสามารถอยู่ด้วยกันได้เสมอไปด้วยเรื่องทัศนคติการใช้ชีวิตและได้พยายามที่สุดแล้วจริงๆขณะที่อดีตสามีก็ชี้แจงตรงกันว่านิวเป็นเด็กดีเป็นแม่ที่ดีมาตลอดแต่ปรับสถานะใหม่เว้นระยะห่างให้ชีวิตราบรื่นมากขึ้นซึ่งแม้ตอนนี้ทั้งคู่จะยังอยู่บ้านเดียวกันเพื่อทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกชายน้องไทก้าอย่างดีที่สุดแต่ระหว่างนี้เองฝ่ายหญิงก็กำลังสร้างบ้านใหม่อยู่ห่างแค่ซอยถัดไปในหมู่บ้านเดียวกันแต่รับประกันว่าสร้างด้วยเงินตัวเองไม่ใช่เงินของอดีตสามีที่ยกให้หลังเลิกกัน
ที่ตกลงใช้คำว่าแฟนกันแล้วนี่มันหวานขึ้นกว่าเดิมไหม
เท่าเดิมเท่าเดิมนะครับเท่าเดิมครับผมเท่าเดิมใช่ครับตามสถานการณ์ครับ
อืม
<laughs> ดีกันบ้างตีกันบ้างครับผมเป็นเรื่องปกติครับผมว่าก็ขอบคุณแหละครับ
ใช่ก็ดีใจที่ทุกคน เอ็นดูคู่เราค่ะ
ครับ
<laughs>
และอันดับหนึ่งสัมภาษณ์คู่หวานๆของโบเมลดาและมิกทองระยะช่วงเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นอดีตไปเรียบร้อย กับการเลิกกันแบบฟ้าผ่าโดยที่แฟนคลับไม่ทันตั้งตัว เริ่มจากวันที่ฝ่ายหญิงโพสต์ข้อความทำนองว่าการเป็นโสดฉลาดกว่าการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผิด และเมื่อส่องลึกเข้าไปข้างในยังพบว่าทั้งคู่ต่าง unfollow IG กันเรียบร้อยทั้งที่เมื่อวันแม่ที่ผ่านมาหนุ่มมิกเพิ่งเข้าไปไหว้แม่ของโบเองวันบันเทิงจึงต่อสายตรงถึงโบก็ยอมรับแบบตรงๆว่าเลิกจริงเพราะมีปัญหาและเพิ่งมีการพูดคุยเพื่อยุติความสัมพันธ์ได้เพียงไม่กี่วัน แต่ไม่ขอตอบถึงสาเหตุ ส่วนสภาพจิตใจตอนนี้ยังโอเค แต่สำหรับข่าวลือที่ว่ามีพระเอกช่อง3เข้ามาดามใจแล้วนั้น ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง จากนั้นเพียงวันถัดมามิกทองระยะก็ได้ชี้แจงผ่านโซเชียลยอมรับตรงกัน ว่าตอนนี้เราทั้งคู่ยุติความสัมพันธ์แล้ว เนื่องจากทัศนคติและมุมมองความคิดที่ไม่เหมือนกัน ไม่มีเรื่องมือที่ 3 พร้อมขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนคู่เรามาโดยตลอด ซึ่งสาวโบก็ยังมากดไลค์ข้อความนี้และดูเหมือนจะกลับมา follow IG ให้แฟนๆได้ใจฟู ก่อนที่เธอจะโพสต์อีกข้อความว่ามีรักก็มีเลิกเป็นเพื่อนเป็นพี่ที่ดีต่อกันและกันเส้นทางความรักของคู่นี้ต้องย้อนไปเมื่อ 7 ปีก่อนที่เริ่มเล่นละครด้วยกันได้สนิทกัน แต่ช่วงนั้นแม่ของมิกป่วยจึงไม่พร้อมมีความรักและไม่ได้คุยกันอีกเลย จนโบหันไปสานสัมพันธ์กับคนอื่น กระทั่งได้กลับมาเล่นละครด้วยกันอีกครั้ง มิกจึงทวงถามทำไมไม่รอผม ประกอบกับตอนนั้นทั้งคู่โสดพอดีเลยตัดสินใจคุยกัน และสานสัมพันธ์ได้เพียงปีกว่าก็ต้องเลิกราเพราะทัศนคติที่ไม่ตรงกัน